การเก็บเกี่ยวอ้อย ถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญอันหนึ่ง ถึงแม้ว่าผลผลิตอ้อยที่ได้จะมีทั้งปริมาณและคุณภาพสูง แต่ถ้าหากมีการบริหารจัดการที่ไม่เหมาะสม ก็จะทำให้ผลผลิตเกิดความเสียหายได้ ซึ่งปัญหาสำคัญในการเก็บเกี่ยวและขนส่งอ้อยเข้าโรงงานได้แก่ ช่วงต้นฤดูเปิดหีบอ้อย และปลายฤดูหีบอ้อย เกษตรกรจะรีบเก็บเกี่ยวอ้อย เพื่อเร่งเข้าหีบให้ทันทำให้ได้อ้อยที่มีความหวานต่ำ รวมถึงปัญหาอ้อยไฟไหม้ อ้อยค้างไร่ อ้อยค้างลาน และการที่อ้อยมีสิ่งสกปรกเจือปน ไม่ว่าจะเป็นกากใบ ยอดอ้อย หิน ดิน หรือทราย สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้อ้อยมีผลผลิตและคุณภาพต่ำ ได้ราคาที่ไม่คุ้มค่ากับต้นทุนการผลิต ฉะนั้นก่อนเก็บเกี่ยวและขนส่งอ้อยเข้าโรงงานช่วงหีบอ้อย จึงเป็นหน้าที่ของชาวไร่อ้อย ที่จะต้องวางแผนการตัดและการขนส่งให้เหมาะสมกับปริมาณอ้อยที่ตนมีอยู่ เพื่อให้อ้อยในไร่หมดใกล้เคียงกับวันปิดหีบ
ถ้าพูดถึงการทำแผนเนี่ยนะครับคือก็ต้องอาศัยข้อมูลเพราะฉะนั้นเกษตรกรเองก็ต้องมีข้อมูลที่ชัดเจน ข้อมูลที่สำคัญอันแรกก็คือข้อมูลแปลงของพื้นที่ของตัวเองนะครับว่าแปลงนี้เป็นพันธุ์อะไร ปลูกหรือตัดเมื่อไหร่ นะครับเพราะว่าอันนี้เราถึงจะทราบอายุเก็บเกี่ยว นะครับเพราะว่าพันธุ์อ้อยกับอายุการเก็บเกี่ยวมีความสัมพันธ์ต่อคุณภาพความหวาน ข้อมูลที่2ก็คือข้อมูลแรงงานต้องถามว่าชาวไร่มีความพร้อมด้านแรงงานแล้วหรือยัง ข้อมูลที่3ก็คือข้อมูลเครื่องจักรกลการเกษตรที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวหรือว่ารถบรรทุก3ข้อมูลนี้จะเป็นตัวตอบว่าเกษตรกรจะมีความพร้อมมากน้อยเพียงใด และข้อมูลที่4ที่อยากจะแนะนำไว้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยง เพราะว่าในการที่จะเตรียมความพร้อมในการตัดอ้อยเนี่ยความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นก็คือ ไฟไหม้หรืออ้อยสกปรก เพราะฉะนั้น ชาวไร่เองก็ต้องเตรียมการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยคือทำแนวกันไฟหรือว่าถ้าอ้อยมันล้มก็ต้องมีการสางให้เรียบร้อยก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานที่เกษตรกรชาวไร่ควรจะต้องมีนะครับ
นอกจากการวางแผนการเก็บเกี่ยวให้ทันต่อระยะเวลาตลอดจนการควบคุมคุณภาพความหวานของอ้อยแล้ว วิธีการเก็บเกี่ยวก็มีส่วนสำคัญในการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตเช่นกัน ปัจจุบันด้วยนวัตกรรมเครื่องจักรกลการเกษตรในรูปแบบของรถตัดอ้อย ได้เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากในกระบวนการเก็บเกี่ยว นอกจากจะได้อ้อยสดที่มีคุณภาพแล้ว ยังช่วยทุ่นแรง ทุ่นเวลา ลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานคน ไปจนถึงปัญหาการเผาอ้อยได้เป็นอย่างดี ซึ่งการที่จะใช้เทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพนั้น สภาพพื้นที่ต้องเอื้ออำนวยต่อการใช้พลังงานน้ำมันอย่างคุ้มค่าเช่นกัน แต่ถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีเครื่องจักรกลทางการเกษตรเข้ามาช่วยทุ่นแรงได้มาก เกษตรกรชาวไร่อ้อยบางกลุ่มก็ยังติดขัดในเรื่องเงินลงทุน รวมถึงปัญหาขนาดรูปแปลงอ้อยที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการใช้รถตัด และเครื่องจักรกลอยู่เป็นส่วนมาก
ข้อดีของรถตัดอ้อยนะครับ ที่เป็นประเด็นหลักที่สำคัญที่สุดปัจจุบันนี้เลยมันสามารถตอบโจทย์เรื่องแรงงานได้ ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เราพึ่งพาแรงงานตัดอ้อยเนี่ยไม่ได้แล้ว นะครับแล้วก็มันจะไม่ทันการ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่าแรงงานตัดอ้อยปัจจุบันเนี่ย มักจะไม่ตัดอ้อยสด ตัดอ้อยไฟไหม้งั้น รถตัดอ้อยจะแก้ปัญหาเรื่องแรงงานข้อดีประการที่2ก็คือ การลดระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวและขนส่ง นะครับงั้นกิจกรรมพวกนี้จะทำได้เร็วมาก คือถ้าเรารู้ว่ารถตัดอ้อยใช้เวลา1ชั่วโมงตัดเสร็จเรารู้ว่าระยะเวลาการเดินทางไปส่งโรงงานนั้น2ชั่วโมงถึงเพราะฉะนั้นภายใน3ชั่วโมงนี้เราก็จะสามารถจัดคิวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ข้อดีวันที่3ที่ทุกคนคิดว่าทุกคนตระหนักนะครับว่าเมื่อใช้รถตัดอ้อยแล้วเนี่ยไม่ว่าปุ๋ยหรือใบเนี่ยมันจะมีการเผาเพราะฉะนั้นเราสามารถไถกลบใบอ้อยลงไปในนั้นได้มันจะเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการบำรุงรักษาของเกษตรกรที่มีผลต่ออ้อยในฤดูกาลผลิตถัดไปได้ด้วย คือเราต้องประเมินก่อนนะครับว่ารถตัดอ้อยคันหนึ่งเนี่ย จะคุ้มค่าจะต้องตัดอ้อยได้ไม่น้อยกว่าปีละ 20,000 ตัน ถ้าเรามองว่าตัวเราเองนะมีปริมาณอ้อยไม่ถึง 20,000 ตัน ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีรถตัดอ้อยเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้น การรวมกลุ่มเกษตรกรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญการออกแบบที่ใช้รถตัดอ้อยก็จะคุ้มค่าประเด็นที่2การใช้รถตัดอ้อยในปีที่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะคิดว่าใช้รถตัดอ้อยไม่คุ้มทุนไม่คุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายของมันนะครับเนื่องจากว่าเกษตรกรยังเตรียมแปลงไม่สมบูรณ์มากพอ เพราะฉะนั้นทำให้ระยะเวลาการตัดการเดินเคลื่อนย้ายรถตัดอ้อยในพื้นที่แปลงต่างๆเนี่ย จะเสียเวลามากกว่าที่ควรเป็นถ้าในปีที่1ยอมรับการขาดทุนได้ปีที่2เมื่อมีบทเรียนแล้ว ก็ต้องไปปรับสภาพพื้นที่ทำยังไงก็ได้ให้รถตัดอ้อยเนี่ย มันเดินได้อย่างต่อเนื่องแล้วใช้เวลากลับรถ ได้น้อยที่สุดในส่วนของสน.เองนะครับคือสำนักงานอ้อยเองเนี่ยก็รับนโยบายมาแล้วครับเรื่องเกษตรแปลงใหญ่สมัยใหม่ใช้เครื่องจักรกลอันนี้เป็นหลักการที่เราจะต้องไปส่งเสริมนะครับแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องการแปลงใหญ่แล้วเนี่ย สิ่งที่สน.กำลังทำปัจจุบันนี้ก็คือการเพิ่มช่องทางที่จะให้เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากที่สุดนะครับปัจจุบันนี้นะครับนอกเหนือจากการใช้เงินกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายแล้วเนี่ย เราก็ยัง มีนโยบายให้รัฐบาลออกสนับสนุนให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยปล่อยเงินกู้ให้กับเกษตรกรได้โดยตรง โดย ภาครัฐเองก็จะมีมาตรการผ่อนปลนเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยและก็ระยะเวลาผ่อนชำระใช้คืนนะครับ
ปัญหาการเก็บเกี่ยวอ้อยคือเรื่องแรงงานครับ เพราะว่าแรงงานในพื้นที่ไม่ค่อยมี คือค่อนข้างหายาก เราต้องไปหาแรงงานจากต่างพื้นที่ คือพี่ต้องไปหาทางเขตภาคอีสาน แล้วก็แรงงานส่วนมากจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราคา การตัดสดจะไม่ค่อยรับงาน ถ้ารับงานก็เป็นราคาที่สูง และการตัดอ้อยสดจะช้าในการเก็บเกี่ยว คือทุกคนจะถามเราก่อนว่าตัดสดหรือว่ามีการเผาใบ ถ้าเป็นอ้อยที่เผาใบค่าแรงการเก็บเกี่ยวจะถูกกว่า แต่ทุกคนก็ยอมเพราะว่ามันเร็วกว่าในการเก็บเกี่ยวครับ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักร ของเกษตรกรรายย่อยจนถึงขนาดกลางราคาค่อนข้างจะสูง ซึ่งราคาหลายล้านถึง 10 ล้านนะครับ เกษตรกรรายย่อยซึ่งทำอ้อยปีหนึ่งรายได้แค่ประมาณไม่ถึงล้าน ไม่มีกำลังที่จะเข้าไปครอบครองเครื่องจักรตัวนี้มาเป็นของตัวเองได้ครับ เนื่องจากมีเกษตรกรรายใหญ่นะครับมาเป็นผู้รับเหมาเข้ามาเก็บเกี่ยวให้เกษตรกรรายย่อยนะครับ แต่ส่วนนี้เกษตรกรรายใหญ่นะครับคือต้องเก็บเกี่ยวของตัวเองให้เรียบร้อย แต่เกษตรกรรายย่อยนะครับต้องรอเวลาจากส่วนนั้น เพื่อจะเข้ามาเก็บเกี่ยวของตัวเอง และค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูง ก็ทำให้เกษตรกรรายย่อยเนี่ยมีรายได้ที่ลดน้อยลง แล้วก็เสียโอกาสในการบำรุงตอ คือการบำรุงตอช้าไป 1-2 เดือน เพื่อรอให้ผู้รับเหมาเนี่ยฮะเสร็จก่อนเนี่ยครับคือตรงนั้นก็มีผลในการบำรุงปีต่อไป มีผลกับปริมาณน้ำหนักต่อไร่ก็เพี้ยนไปเหมือนกันครับครับอยากจะให้หน่วยงานของราชการนะครับเข้ามาดูแลเกี่ยวกับการจัดตั้งกลุ่ม หรือทางสมาคมนะครับมีกลุ่มสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องรถตัดอ้อย รถบรรทุกอ้อย เป็นราคาที่ช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่นะครับ ไม่ต้องให้เกษตรกรไปลงทุนซื้อรถเอง คือเป็นเงินที่อุดหนุนจากรัฐบาลโดยผ่านสมาคมมาก็ได้ครับ ตรงนี้อาจจะช่วยเกษตรกรได้ผมว่ามากเลยครับ
นอกจากการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการวางแผนเก็บเกี่ยวให้กับเกษตรกรแล้ว การสนับสนุนการใช้เครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อทดแทนแรงงานภาคเกษตร จึงเป็นบทบาทสำคัญของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้มีการจัดหารถตัดอ้อย ให้เกษตรกรเช่าในราคาถูก การส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาการผลิตรถตัดอ้อยภายในประเทศ เพื่อลดการนำเข้ารถตัดอ้อยจากต่างประเทศ และพัฒนาให้รถตัดอ้อยสามารถใช้งานได้ในทุกสภาพพื้นที่ เพื่อลดต้นทุนการปรับพื้นที่ และลดการสูญเสียผลผลิต ซึ่งจะนำไปสู่การลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตได้อย่างยั่งยืน